วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงของพี่น้องคนอุบลราชธานีนะครับที่ไว้วางใจ ที่ได้ลงคะแนนเสียงให้พรรคประชาชนนะครับถึงตอนนี้ดูแล้วก็คะแนนก็ยัง อาจจะยังไม่มากพอให้ได้รับไปบริหารของอบจนะครับก็ ส่วนตัวผมในนามผู้สมัครก็จะทำงานภาคประชาชนร่วมกับพรรคประชาชนรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนคนอุบลราชธานีต่อไปครับส่วนอยู่ในตำแหน่งไหนจุดไหนก็แล้วแต่พรรคประชาชนจะให้ทำงานตรงจุดนั้นครับซึ่งก็พร้อมทำงานเพื่อคนอุบล
<laughs> อ้าวหัวเราะพร้อมกันทั้งแผ่นดิน <laughs> อบจ.อุบลนะ <laughs> นะฮะ ยิ่งยุบยิ่งเตอ <laughs> ส้มทั้งแผ่นดิน <laughs> แพ้อีกแล้วนะครับนะ น่าสงสารจังนะ ไม่ได้สักที่นั่งเดียวเลยนะครับ นะ น่าสงสารน่าสงสารในพรรคส้มนี่นะ นะครับเป็นไงล่ะไหนวะ ยิ่งยุบยิ่งโตวะจะโตกี่โมงวะ นะ โอ้ยนะครับแพ้ทุกที่นะ ศูนย์ที่นั่งกินก็เรียกว่าอะไรนะโบเบโบเบ กินไข่ <laughs> กินไข่ต้ม <laughs> นะครับมึงนะก็ขยันลงส่งสมัครกันเหลือเกินนะนะ นะ นะครับประชาชนเขาไม่เอาแล้วไอ้พรรคล้มล้างเนี่ยเขาไม่เอาแล้วนะครับ นะ โอ้ย นะครับ เลิกฝันหวานทักทีเถอะว่าต่อไปจะส้มทั้งแผ่นดินมึงโอ้ย นะ นะ แล้วพอแพ้ปุ๊บก็ไปหาว่าแพ้เพราะกระสุนแพ้เพราะเขาซื้อเสียง นะก็ไปดูถูกคนอื่นต่อ นะครับ นี่แหละไอ้พรรคส้มส้มนำหน้ามึงนะแพ้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นะแพ้แล้วแพ้อีกแพ้ต่อนะ นะครับ อย่าให้มันได้ผุดได้เกิดท่านผู้ชมให้มันแพ้ต่อไปเรื่อยๆสั่งสอนมันหน่อย นะ นะ โอ้โห คิดจะมาล้มล้างการปกครองคิดจะมาเปลี่ยนแปลงนะครับ ฝันไปเถอะฝันไปเถอะชาติหน้าก็ไม่ได้เป็นหรอกนะนายกอบจ.ก็ไม่ได้เป็นหรอกฝันไป นะ อย่าว่าแต่นายกเลยนะนายกอบจ.ก็ไม่ได้เป็น นะครับ แหม โธ่เอ้ยนะยิ่งยุบยิ่งโตปะโถวาทกรรมหลอกเด็กนะวาทกรรมหลอกด้อมส้ม นะครับ มันไม่มีโตหรอกครับมันมีแต่นะจะดับ นะดับ <coughs> ดับแนวลงเรื่อยๆ <coughs> นะครับ ไปโตอยู่ในคุกนู่นน่ะมีแต่คนไปโตอยู่ในคุกนู่นน่ะ นะ โอ้ยข่าวดีจริงๆข่าวดีต้อนรับปีใหม่ <laughs> ไอ้พรรคส้มนะ นะครับส้มเน่าไม่มีใครเขาเอาหรอกส้มเน่าอ่ะนะ นะครับก็ปรากฏว่าโอ้โหชนะเป็น หลาย เป็นแสนคะแนนนะ พรรคแดงก็ชนะไปชนะเฉียดฉิวกับอีกเบอร์ 3อ่ะเบอร์ 3ก็ได้แสนกว่าคะแนนเงิน นะครับไม่เป็นไรหรอกขอให้ส้มแพ้ก็พอนะแดงชนะก็ไม่เป็นไรนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ